อืม
อ่าสวัสดีครับ พันน้ำพองครับ วันนี้มีของแปลก นะอาหาร บอกว่า เป็นอาหารโบราณ แล้วก็เป็นอาหารที่หากินยาก เชื่อแล้วว่ากินยากจริงๆ เพราะว่าพันน้ำพองไม่เคยกินเลยนะครับ อันนี้ น้องเอามา เอามาจากแม่กลองเนาะแม่กลอง บอกเป็นข้าวแช่ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนครับ เคยกินหรือไม่เคยกินลอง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  ไอ บอกมาให้ฟังหน่อยนะครับ รสชาติเป็นยังไง แต่แต่ตอนนี้วันนี้พันน้ำพองจะได้กินแน่ล่ะ มันจะเป็นเป็นข้าวสวยนะครับเขาบอกว่าเป็นข้าวสวย แล้วก็มีน้ำ น้ำดอกมะลิ เนี่ย นะครับ ไอ้และข้างเคียงของมันก็คือ มันเป็น เครื่องอะไรของมันเป็นเป็นเหมือนกับ หมูหวานหมูอะไรไม่รู้นะครับเนี่ยคล้ายๆเนี่ยมีขิงมีอะไรด้วยนะนะ เขาบอกว่ามันเป็นอาหารโบราณ หากินยากตั้งแต่เกิดมาเนี่ย ไม่เคยกิน <laughs> เอาลอง เขาบอกว่าให้เท เทข้าวลงไป นะครับ แล้วก็เทน้ำดอกมะลิลงไป ตอนนี้เทแล้วครับนี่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  เทแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าให้กินเลย กินเลยนะครับกินแล้วก็มีนี่นี่กับแก้มกินง่ายๆนะกินง่ายๆกินง่ายๆใส่ถุงนี่แหละ กิน เป็นข้าวสวย ถ้าคนไม่เคยกินนะครับ จะแปลกทันทีเลย พันน้ำพองไม่
ข้าวเป็น ข้าวเป็นยังไง ข้าวข้าวนิ่ม
พันน้ำข้าวข้าวสวยธรรมดานี่แหละแต่ว่าคือ
ข้าวนิ่มไหมคะ
ปกติทั่วไปข้าวเป็นข้าวทั่วไป แต่ว่า กลิ่นมะลิเนี่ยคือมันหอมหอมแรงอ่ะหอมฉุนแบบ ถ้าเกิดคนไม่เคยกินคือแบบคือแบบ สะดุ้งอ่ะอ่ะพูดง่ายๆ
อืม
แต่ว่านี่มันมันเนี่ยมันจะมีไง
ตอนแรกข้าวแช่เราก็คิดว่าเป็นของขนมหวานเนาะ ข้าวแช่
มันจะเป็นคล้ายๆกับไอ้ไอ้หมู หมูหยองอืมคล้ายๆกับไก่หยองหมูหยอง อืม นี่ครับ แล้วก็มี เหมือนกับแครอท แครอท อืม ประมาณนั้นแล้วก็มีขิง อืม แปลกดีเหมือนกัน ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ พันน้ำพองก็เพิ่งจะเคยกินนี่นะครับ
ข้าวแช่มาจากไหนคะ? ต้องถามคนนำมา
น้ำ น้ำ แม่กลองใช่ไหม มน
ของเดิมเขาเป็นของเพชรบุรี
ของเดิมๆบอกว่าเป็นเพชรบุรี อืม
แต่นี่มาจากแม่กลอง
ก็ ก็โอเคอยู่หอมดี
เพิ่งกินครั้งแรกเนาะ
หอมดี แต่ถ้าคนที่เคยกินเขาบอกคนเฒ่าคนแก่เคยกินก็ ก็กินได้ครับ
นี่ครั้งแรกในชีวิตจริง ๆ นะไม่เคย
อืม ครั้งแรกในชีวิตจริงๆ ครับ
อืม
อืม ก็โอเคอยู่ แต่ต้อง ถ้าคนไม่เคยกินเนี่ย สะดุ้งกลิ่นมะลิครับ เพราะกลิ่นมะลินี่มันแรงมาก แบบ ฉุนกึกขึ้นจมูกเลยล่ะ
อืม
ถ้าเกิดคนไม่เคยกินนะ อืม ว่าเรากิน ไม่ ไม่ เราเคย เราเคยกินแต่อย่างอื่นเนาะ ข้าวแช่เคยได้ยินชื่อ แต่ว่าไม่เคยกิน โอเคครับ วันนี้นี่ เมนูข้าวแช่ โอเค วันนี้ แค่นี้แหละนะครับ ของแปลกๆ โบราณมาฝาก ข้าวแช่ครับ
ของของไม่แปลก แต่เราไม่เคยทานก็เลย
เออ ก็ใช่ไง
คิดว่ามันแปลก
ก็ใช่ไง เคยได้ยินชื่อเฉยๆ
นี่คือครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรก ครั้งแรก
โอเค
ครับ บ๊ายบาย